ครับกลับมาเทปที่สองนะครับ เมื่อกี้ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า สเปคแบบ แบบไหนที่พี่พอเขาเห็นแล้วแบบ ขนลุกซู่ซ่าแบบเห็นแล้ว erect อะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวถามพี่พอเลย
ครับ
สเปคของพี่พอแบบไหนครับ ที่แบบเห็นแล้วแบบว่าขนลุกซู่ซ่าเห็นแล้วแบบอืมอยากมีเซ็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยสเปคแบบไหนพี่เป็นยังไง
จะเป็นที่พี่ชอบใช่ไหม
ใช่สเปคที่แบบพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชอบคนที่น่ารักนะ
คนที่น่ารักน่ารักตรงไหนอะ
ยิ้ม ยิ้มน่ารักแล้วแบบแบบ
คือคือน่ารักแล้วเห็นแล้วมีอารมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าแล้ว
อ๋อ <laughs> น่ารักแล้วเห็นมีอารมณ์ผมมองมากกว่านั้นนะไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ยำคำว่าน่ารักอะ น่ารักแบบไหนอะเออ
ชอบคนที่เรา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 ใจเก่ง ร่างกายตอบสนองความเราใจ
ร่างกายตอบสนองเป็นคล้ายๆกับ body language อะไรเงี้ย body talk กันอะไรเงี้ยนะครับ คือคุยกันด้วยภาษาภาษากายอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ร่างกายคือเราเห็นแล้วต้องคนนั้นต้องมีคล้ายๆแบบประมาณแบบว่า มีแรงดึงดูดเนอะเหมือนมี sex appeal อะไรประมาณไงมา
ก็มีบ้างนะมีบ้างมีบ้าง
ไม่มีบ้างนะต้องมองคนที่น่ารักแล้วไม่มีสเปคใช่ป่ะที่ว่าต้อง ตี๋ดิหรือว่าเป็นแบบคมเข้มหรือตี๋หรืออะไรเงี้ยมีไหม
อืม จะเป็นที่ผมชอบนะที่ ที่ชอบคนที่ตีตีขาวๆยิ้มน่ารักน่ารักประมาณเนี้ย
ตีขาวๆอ๋อ หนุ่มตี๋ขาวๆฟังมาเลยนะพี่พอเขาชอบคนหนุ่มตี๋ขาวๆเพราะว่าเขาเป็นคนหนุ่ม healthy คนหนึ่งมีผิวสีแทนที่ใครๆก็ปรารถนาผมคนหนึ่งก็อยากมีผิวสีแทนแบบเนี้ย <laughs> ดูแล้วมัน healthy ดี นะแล้วก็วนเข้ามาในคอนเซปต์ของรายการดีกว่าก็คือชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องบนเตียงอ่ะ ก็คือมันก็ไม่พ้นหรอกเรื่องบนเตียงอาจจะมีที่ระเบียงขอบเตียงบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแล้วเราจะมาถามพี่พอกันว่าพี่พอจำได้ไหม เอาแบบที่จำได้แล้วกันนะว่ามีเซ็กครั้งแรกอะเมื่อไหร่
โอ้โห
มันนานเลยตั้งแต่เด็กเลยสมัยนั้น <laughs> สงสัยตั้งแต่เด็กอะ
แต่ครั้งแรกนะผมไม่เคยลืมเลยนะ
ประมาณ มัธยม เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนั้นตอนนั้นเนี่ย
พี่ไม่เคยลืมเลยนะ
รู้แล้วตอน
ครั้งแรกนะ
มัธ
ที่ตอนมัธยม
มัธยมมอะไรครับพี่มหนึ่งมสองมสาม
ม มห้าตอนที่มห้า
โอ้มห้าแก่แดดเหมือนกันนะเนี่ยผมมาปสองเองอะไรเงี้ยโอเคเสร็จแล้ว กับใครอะพี่
เพื่อนที่สนิทกันนะครับเป็นนักกีฬาบาส
โอ้โอ้เป็นนักบาสด้วยโอ้ย feel หนังญี่ปุ่นเลยอะ
ผมเป็น ที่มันเป็นเพื่อนในเพื่อนร่วมห้องด้วยกันเรียนด้วยกันเรียนติวด้วยกัน
เป็น
ไปเที่ยวเล่นฟุตบอลด้วยกัน
เหรอ ไม่แล้วใครใครเริ่มก่อนใครอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
บอกไม่ถูกอะ
บอกไม่ถูกแต่ว่าเริ่มพร้อมกันอ๋อแปลว่าร่างกายประสานกันแล้วก็ต่างคนต่างเริ่มอะไรอย่างงี้ที่ไหนพี่
ว่า
บอกนะที่ไหนจำได้ไหม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้ยเป็นที่ที่ทุกคนแบบว่าผมว่าท่านผู้ชมทุกคนก็ต้องเคย
ห้องน้ำโรงเรียนนะ
ห้องน้ำเนี่ยโอ้ย ผมว่าจริงๆแล้วท่านผู้ชมเคยอาจจะผ่านการมีมีเซ็กกันนะกับใครก็แล้วแต่ในห้องน้ำแต่ของพี่พรเนี่ยเด็ดกว่าห้องน้ำโรงเรียนเลยอะซึ่งไม่กลัวอาจารย์เลยบางคนเขาแอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำแอบไปทำนู่นทำนี่ในห้องน้ำแต่นี่แอบไปมีเซ็กในห้องน้ำโอ้เจ๋งมากเลยผมยกให้เป็นไอดอล <laughs> ของผมเลยแล้วกัน แล้วแล้วถือว่าครั้งนั้นเป็นแบบเซ็กที่ประทับใจที่สุดไหม
ประทับใจที่ครับ
ประทับใจใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น มีพี่พอเขาพูดน่ารักนะอันนี้ก็มีคำถามมาจากแฟนเพจนะครับ ถามระบุมาเลยบอกว่าอยากถามพี่พอเนี่ย ว่า ฝากถามพี่พอนะครับสเปคสเปคของพี่พอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า มีด้วยนะมี
โอ
จากหญิงแคระจากหญิงแคระ
้
สเปคเป็นยังไงเมื่อกี้เราก็ตอบไปแล้วเนาะอ่าบอกน้องอีกทีหนึ่งจากหญิงแคระตอบให้หน่อยว่าสเปคพี่พอเป็นยังไงครับ เอาแบบเป็นแฟนนะไม่ได้เห็นแบบว่าเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราถามไปว่าสเปคแบบที่พี่พอเห็นแล้วแบบมีอารมณ์อะไรเงี้ยมีเห็นแล้วแบบว่าแข็งปึงปังขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยพี่พอตอบไปละอันนี้คือสเปคแบบเป็นแฟนน่ะ
เดินผ่านมาปุ๊บ ผิวขาวยิ้มน่ารัก
อ๋อขาวๆน่ารัก
ทำให้มีอารมณ์นิดนึง
อืม
อารมณ์ขึ้นเลย
อารมณ์ขึ้นก็ไม่พ้นนะสรุปแล้วก็ชอบตีขาว คือตีขาวทำให้พี่พอทั้งอยากได้เป็นแฟนและอยากมีอะไรด้วยแล้วก็ปึงปังซูซ่าขึ้นมาทันทีเลยอ่ะคำถามต่อไปจากในแฟนเพจของ เอ่อ Facebook slash best story เหมือนกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่พี่พอชอบทำแล้วก็ไม่ชอบทำมากที่สุดบนเตียงเนี่ยคืออะไรบ้างเอาสิ่งที่พี่พอชอบทำมากที่สุดบนเตียงก่อนชอบทำอะไรบางคนชอบดู
สิ่งที่ไม่ชอบทำก่อนนะครับสิ่งที่ไม่ชอบทำที่
อ่าไม่ชอบทำ อ่าอ่าอ่า
ไม่ใส่ถุงยางนะ
เออเออเออ
ถ้าถ้าเราไม่ใส่ถุงยางแล้วแบบที่เวลามีอะไรกันแล้วแบบ เชื้อโรคเรามัน มันที่เรา
อ๋อ
โดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับว่าเราติดเชื้อโรคหรือเปล่านะครับ
ไม่รู้ อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบทำก็คือ เออ เอาใจใจมีอารมณ์ร่วมกัน เออพร้อมเพรียงกัน
ไม่ใช่คือที่ผมหมายถึงนี่หมายถึงว่ากิจกรรมเช่นแบบทั่วไปแบบอยู่คนเดียวเช่นอ่านหนังสือดูทีวีหรืออะไรบางคนชอบแบบว่าเล่นอินเทอร์เน็ตเอาเอาแล็ปท็อปเนี่ยมาไว้บนขาแล้วก็นอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยถามยังไงไม่ได้ถามถึงเรื่องเวลามีอะไรกันนี่แปลว่าในหัวนี้เขาแบบมีอะไรตลอดเวลาเลยนะมีแบบ ตลอดเวลา อ่ะอ่ะสมมติว่าอยู่คนเดียวชอบทำอะไรบนเตียง
ทอมมันเตียงใช่ไหม
เออก่อนนอนก็ได้หรือว่า
ทอมอีกอุ้มแตงไง
ไม่ไม่ใช่ ไปนู่นอีกแล้วอ่ะ ทำไมชอบวกวนเข้าไปเรื่องในเสพกามเลยหมายถึงเวลาอยู่คนเดียว
มันไม่ไม่เหมือนใครดีนะดูที่มันแบบ
ไม่ใช่หมายถึงเวลาอยู่คนเดียวชอบทำอะไรบนเตียง อยู่คนเดียวอ่ะ ชอบทำอะไรอ่านหนังสือ เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าชอบทำอะไรเวลาอยู่คนเดียวบนเตียงอ่ะ
เออ
เพราะรายการเรื่องบนเตียงเราก็ถามบนเตียงบางคนนั่งกินข้าวบนเตียงเนี่ยผมมันยังเคยนั่งกินข้าวบนเตียงเลยอ่ะแม่รู้ได้ใหญ่เลยบอกว่า ระวังมดเข้าหูเข้าตานะ
ที่จะแบบที่จะทำทำบนเตียงมากเลยใช่ไหม
ใช่ชอบทำอะไรบนเตียงเวลาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ไอ้อย่างผมเนี่ยก่อนนอนผมมานั่ง เล่นนู่นนี่อ่ะ จับนู่นนี่เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็นอนหลับอะไรเงี้ยอ่ะพี่พอชอบทำอะไร
เออชอบ
ก่อนนอนบนเตียงชอบทำอะไร
ชอบแบบเล่นเน็ตนะ
เล่นเน็ตใช่ป่ะเนี่ยคำถามจากคุณ
เล่นเน็ตแล้วแบบเวลาเวลาดูรูปเจอปลาแล้วมันเกิดอารมณ์แบบทำอะไรที่จะเตมากกว่า
โอ้โห เออนั่นแหละประเด็นถูกสรุปแล้วเนี่ยคำถามจากคุณกมลพลวัฒน์ มุ <laughs> มรุรีเนี่ยนะ คือจริงๆแล้วคุณกมลคือถามอะไรไปพี่พี่พอเขาก็เข้าประเด็นกลับมาเรื่องเซ็กอยู่ดีอะคือจริงๆแล้วพี่พอเขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบทำมากที่สุดบนเตียงก่อนนอนก็คือก็เหมือนเดิมอะชอบนั่งดูรูปในโทรศัพท์เนี่ยนะแล้วก็ ตึงตึงตึงพี่พอชอบท่าไหนมากที่สุดพี่เวลาแบบว่ามีเซ็กอะไรเงี้ยพี่
ดีอมตังแล้วกันครับ
นี่คุณแต่โอ้โหท่าเด็ดงั้นจริงๆแล้วพี่พอพูดมาเนี่ยท่าเรียงมุงจังผมไม่เห็นภาพนะต้องรบกวนพี่พอสาธิตให้ผมดูหน่อยนะนิดนึงนิดนึงพี่อ่ะ
โอ้ยมันจะเห็นภาพเลยอะ <laughs> เจ๋งอะผมยอมอยู่เลยคนหนึ่งอะคนเนี้ย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ยอมมากคนนี้
พี่พอเอ๊ะจริงๆแล้วพี่พอเป็นคนที่พูดมีแบบเสน่ห์มากเลยมีเขาเรียกว่าบุคลิกและเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยพูดแบบว่าน่ารักอะมีเสน่ห์ แต่บางทีผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะบางทีมีอุปสรรคไหมเวลาแบบว่าจะไปคุยกับกิ๊กคนไหนกับแฟนใหม่ๆหรืออะไรไงพี่เจอปุ๊บ
ที่ผมพูดทันเจอผมเอาปั๊บเลยจบข่าว
เออเจอปุ๊บมันแรงตรงนี้อ่ะเจอ แขกรับเชิญคนแรกเป็นไงทั้งฮอตทั้งเด็ดทั้งแรงแล้วเนี่ยเจ๋งมากเลยอ่ะเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกแล้วเจ๋งนะน่ารักคนหนึ่ง
ไม่มีไม่มีอะไร พี่ล้อเล่น
เจอปุ๊บเอาปั๊บเลยอ่าเขาบอกว่าล้อเล่นแต่ใครๆเจอก็ฝากฝากจัดหน่อยแล้วกันฝาก
บา
<laughs> จัดกินตับเลยแล้วกัน
ย Oh my God!